บ้านพักพิง ก็เลยจะมานำมาสู่การนำเสนอโครงการในวันนี้ ซึ่งวิสัยทัศน์ของจังหวัดตรังนะคะ ก็คือของเราค่ะจะเป็นเมืองแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืน โดยตำบลคลองชีล้อม ซึ่งเป็นคนละพื้นที่กับของเจ้าของโครงการที่ทางจังหวัดจะมอบให้ ก็เลยอาจจะต้องมีการประชุมกับทางเจ้าของพื้นที่และทราบกันดีก็คือปัญหาสุนัขจรจัดเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน ทั้งในประเทศซึ่งไม่มีที่ไหนที่จะจัดการได้ ถ้าเราปล่อยให้สุนัขจรจัดเกิดแพร่พันธุ์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะตัวที่มีปัญหาว่าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและจากการและจากการประชุม ได้สรุปสาระสำคัญ ในประเด็นเรื่องการจัดทำศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด โดยขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือท้องถิ่นที่มีฐานะทางการเงินของพระองค์ท่าน ค่ะ ในวันนี้นะคะ โดยวัตถุประสงค์ขององค์การหลักๆก็คือจะเป็นการการจัดทำศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจะถือว่าเป็นการจัดระเบียบจัดมาได้อะค่ะ เราก็จะต้องขึ้นทะเบียนประวัติว่าสุนัขตัวนี้มาจากพื้นที่ไหนทำประวัติ แล้วก็กักขังดูอาการอย่างน้อยสักสามถึงห้าวัน ถ้าเกิดว่ามีสุขภาพที่ดีเราก็คือจะทำหมัน พอทำหมันเสร็จปุ๊บก็คือจะเข้าสู่ห้องพักฟื้นสัตว์อีกหนึ่งอาทิตย์ พอแผลหายจากการผ่าตัดเราถึงจะคอนโดสุนัขตรงนี้ค่ะจะมีสองชั้น ซึ่งสองชั้นนี้สุนัขสามารถวิ่งขึ้นลงได้ทั้งสองชั้น ก็คือเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็อนาคตอาจจะใส่แบบเป็นบ้านหรือว่าของเล่นให้สุนัข เพราะว่าเพื่อสวัสดิภาพผ่าตัดทำหมันห้องพักฟื้นแล้วก็ห้องเก็บอาหารและอุปกรณ์ ส่วนในอีกในนี้ก็คืออาคารสำนักงานก็มีของระบบของห้องของค่าห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลขึ้นทะเบียน
โรงเรือน แต่ที่นี่เนี่ยครับเราก็เราก็รู้ปัญหาที่นั่นเนี่ย ขนาดที่ว่าไม่ไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียไม่มีอะไรนะผมก็ไปพัฒนาปรับปรุงได้ใหม่ในช่วงหลังเนี่ยก็ดีขึ้นไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงปากกลิ่นเสียงมันมีแน่นอน แต่ว่ากลิ่นพื้นที่ลาดเอียง นะมีพื้นที่ลาดเอียงมีระบบส่งต่อท่อ ทั้งอุจจาระ ปัสสาวะ ไล่ลงไปในท่อแล้วเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียเลย แล้วก็ไปดีไซน์ตามที่ที่เราให้ต้นแบบมา คือปัญหาเรื่องเรื่อง ฉี่เรื่องอึเนี่ย ได้รับการแก้ไขคือ ใช้แรงดันน้ำฉีด
ไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ หลายอย่างที่ว่า หลายพื้นที่ผมยกอย่างในพื้นที่กำจัดขยะ ถ้าอนาคตต่อไปทุกพื้นที่ก็คงไม่ใช่
ท่านไปดูเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ท่านดูท่านนึกง่ายๆถ้าท่านบอกว่าโอ๊ยขยะมีมลพิษเดี๋ยวนี้ขนาดเครื่องบินเขาไร้คนขับแค่เผาขยะจะมีมลพิษได้ยังไงเอาคิดง่ายๆอย่างนี้ก่อน แต่ว่ามันอยู่ที่คนเนี่ยคนออกแบบแต่ถ้าเราออกแบบเราเอาเครื่องจักรที่เขาทำแล้ว work เขาจะได้สร้างความเข้าใจพูดให้ตายท่านก็นึกภาพไม่ออกเพราะเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว เทคโนโลยีไปผมสมัยผมอยู่ที่สงขลา เรื่องของ ท่อก๊าซ น้องของชีล้อมไปดูระบบที่เขาทำได้ดี นะครับให้เป็นตัวอย่างให้ทำได้ดี ทีนี้กลับมาที่เรื่องของ คอนโดสุนัข อันนี้ที่พี่น้องเสนอมาเข้าตกใจก่อนอย่างที่ท่านบริษัทกับท่านนายกบอกอันนี้ต้องประชาคมประชาพิจารณ์ก่อนแต่สิ่งที่เราจะประชาคมประชาพิจารณ์เนี่ยจะต้องพูดให้เข้าใจว่า มันดีอย่างไรมันไม่ดีอย่างไรพี่น้อง
ครับ
เป็นคอนโดเหมือนกันเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นพื้นราบหมด
อ๋อเหรอ
ครับ ผมเนี่ยเพิ่งคิดคอนโดเพื่อจะ ที่บอกท่านผู้ว่าว่าภูเก็ตพื้นที่มันน้อยไง
อ่า
ต้องพัฒนาในแนวดิ่งก็เลยสร้างคอนโดเป็นคอนไอเดียต้องสร้างคอนโดที่ที่น้อย
ไม่ ภูเก็ตอยู่ในแนวราบแต่ว่าพอในแนวสูงขึ้นเสียงมันลอย
ใช่ผมว่า
เสียงมันจะลอยได้
ไกลรู้ว่าตรงนู้นฝั่งนู้นบ้านคนไปเลย ตอนนั้นนายกพาเข้าไปดูแล้ว ก่อนมากับนายกนะ
ต้องเข้าไปในเมืองแล้ว
เข้าไปในเมือง
เข้าไปในเมืองไหมล่ะแปดกิโล
เอาไปคุยแป๊บนึงก็ได้ไปในเมืองในเมืองมันมีตรงข้ามตรงร้านกาแฟทางตอนออกมาซ้ายมือ ถ้าเข้าไปในเมือง
ที่จังหวัดตรังเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามเรามีอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มีเมืองเป็นเมืองที่สะอาดน่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราจะดำเนินการแก้ปัญหาที่คาดว่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวปัญหาหนึ่ง ที่เราคิดจะดำเนินการแก้ก็คือปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัด ที่มีอยู่ทั้งในเขตแหล่งท่องเที่ยวที่ในอำเภอเมืองหรือที่อำเภอกันตังนะครับวันนี้เนี่ยแนวคิดเราอยากจะมีการนำสุนัขจรจัดหรือสุนัขที่ไม่มีเจ้าของนะที่อยู่ในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเนี่ยมามามีที่พักเฉพาะของสุนัขจรจัดนะครับโดยเราเรียกว่าเป็นคอนโดสุนัขนะครับที่เรามอบหมายให้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ได้ออกแบบในเรื่องของโครงสร้างนะครับที่พักพิงของสุนัขชั่วคราวนะครับที่เราเรียกว่าคอนโดสุนัขตอนนี้เนี่ยเราก็หาไว้ในพื้นที่ทั้งเขตอำเภอเมืองและก็อำเภอกันตังนะครับในอำเภอกันตังเนี่ยก็อยู่ที่ตำบลคลองชีล้อมนะครับวันนี้ก็เรามาดูในพื้นที่ซึ่งดูแล้วส่วนหนึ่งก็มีความเหมาะสมแต่ว่า ในเรื่องของการที่จะลงมา ก่อสร้างเราก็ต้องพูดคุยผ่านทาง องค์การบริหารส่วนตำบลคลองชีล้อมแล้วก็ประชาชนพี่น้องที่หมู่สี่ตำบลคลองชีล้อมก่อนว่า ต้องมีการประชาพิจารณ์ในเรื่องของสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยหรือเปล่าในการที่เราจะมาดำเนินการสร้างคอนโดสุนัขซึ่ง ผมเรียนว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่เราได้นำสุนัขจรจัดที่อาจจะทำให้สุนัขเนี่ยไปไล่กัดนักท่องเที่ยวไปไล่กัดคนหรือมียานพาหนะที่นักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนใช้สัญจรไปขับชนสุนัขและเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของเมืองท่องเที่ยวนะครับก็คิดว่าในรูปแบบของคอนโดสุนัขเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่นำสุนัขมาอยู่อาศัยที่จะมีคนดูแลอย่างเป็นระบบดูแลอย่างดีนะครับซึ่ง ในอนาคตที่เราคาดหวังว่าในคอนโดสุนัขเนี่ยอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวในการที่จะมีคนใจบุญหรือมีพี่น้องประชาชนมาดูที่ที่คอนโดสุนัขในการที่จะให้อาหารหรือจะเป็นเรื่องของการที่จะให้พี่น้องประชาชนมารับฝากสุนัขเวลาพี่น้องประชาชนที่ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับก็จะใช้คอนโดสุนัขเป็นที่ฝากสุนัขในการที่จะมอบให้ทางท้องถิ่นหรือพี่น้องประชาชนดูแลในตรงนี้คือเป็นการสร้างรายได้ได้ให้ให้อีกด้วยนะครับ ต้องย้ำว่าในแนวคิดที่เราทำคอนโดสุนัขเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเมืองท่องเที่ยวและก็แก้ปัญหาสุนัขจรจัดในพื้นที่ด้วยนะครับแต่ว่าผมย้ำว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะต้องให้พี่น้องประชาชนได้เสนอแนวคิดในการประชาพิจารณ์ว่าพี่น้องจะยินยอมให้มีการก่อสร้างคอนโดสุนัขในพื้นที่หรือเปล่าอันนี้เพื่อความสบายใจของพี่น้องครับ